สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าพูดถึงกล้วย เชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ากล้วยเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถนำส่วนต่างๆของกล้วยมาใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้น ใบ ดอก แล้วก็โดยเฉพาะผลกล้วยนะคะ ในวันนี้กินดีมีประโยชน์จะขอนำเสนอ วิธีการตัดหวีกล้วยออกจากเครือกล้วยยังไงไม่ให้ช้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไม่ได้ไปที่สวนเนื่องจากฝนตกสองวันนะคะ พอไปวันนี้ก็ไปเจอกับกล้วยที่แก่จัดคอหักนะคะ เนื่องจากรับน้ำหนักของกล้วยไม่ไหว เลยได้กล้วยสุกคาต้นมาจำนวนหนึ่งเครือ และในสวนก็ยังมีกล้วยอีกสามเครือนะคะ ที่แก่ใกล้จะตัดได้ในอีกไม่กี่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดแยกหวีกล้วยออกจากเครือกล้วย ด้วยวิธีบ้านๆที่ได้รับการสืบทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายายกันนะคะ เริ่มจากจับเครือกล้วยตั้งขึ้น โดยให้ด้านท้ายของเครืออยู่ด้านล่าง เราจะตัดตรงบริเวณขั้วของหวีที่ตัดกับแกนกลางของเครือนะคะ จับเสียมยกขึ้น โดยให้หันคมเสียมด้านเว้าไปที่แกนกลางเครือกล้วย เล็งเป้าหมายให้แม่นแล้วตัดให้เสียมลึกเข้าไปในขั้วของหวีกล้วยประมาณสองในสามส่วน จากนั้นใช้มือจับบริเวณฐานของหวีกล้วย งัดขึ้นด้านบน อาจจะขยับขึ้นลงเพื่อให้หวีขาดออกจากเครือ ในการตัดต้องใช้สมาธิและความแม่นยำพอสมควร ไม่ให้เสียมไปโดนผลกล้วย ด้วยวิธีนี้เราก็จะได้หวีกล้วยที่มีสภาพสวยและไม่ช้ำค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าชอบช่วยกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆออกมานะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ